บุรีบ้านอยู่บึงกาฬลูกสาวสบายลอยคอเด้อพี่น้องวันนี้อีกา
สองคนพอมีเวียกงานเหตุการณ์พนันโอกไผ่ไฮโล
อย่าเฝ้าโซไปลงให้โลดับคนอีเม
อีแม่จะยาเป่าไปจะยายางไว้ให้คอยถามแน่
ถามอย่าง
เมื่อนี้มีทุนหลายบอจะพ้นละบอเงินเดือนนั่นแหม่พิการคอยได้เป็นร้อยคอยบ่ได้หน่อยคือเจ้าดอกแม่
อีหาปากจะปากแกก็แม่นละแม่ กูบ่ได้เป็นรอยเดี๋ยวกูที่สาบักบอกมึงอย่ามาหยอกเด้ออีผีบ้าเงินเดือนกูได้700มันกูได้หน่อยเป็นหยังล่ะวะ
บ่ได้เป็นหยังดอกจ้าแนะนำสันดอกแม่จ๋าให้เจ้าไปตัดขาเจ้าสิได้สองต่อ
อีผีบ้า จะไหนสิมาบอกแม่ไปตัดขาถิ่มจะไหน
เอาจากเงินเดือนผู้เฒ่า700 ตัดขาแล้วเป็นคนพิการบวกอีก800ร่วมกันเป็น1,500คนหนาเติมผู้ได้แม่
เออ ว่าคืออยู่ตัวละร้อย คืออยู่มันสิได้หลายก็เก่าเนาะ
กับผมคนผู้ใหญ่ๆชื่อพ่อใหญ่ไก่เสียงใหญ่คำนั้น
ผู้ใด
ประเภทเรื่องการพนันผมบอกขยันเล่นจนคนซาวันนี้คอยดูเดินนาเจ้ามือมันมองหาละรับรองเลยว่าคอยไม่ลงทุนรับรองเลยว่าคอยไม่ลงทุน
ผู้ใดเนาะ
เอ้า
เออ
ไปจังไหนมาจังไหนแม่ลูกผู้เนี่ยนะ
อ้าวพอยังไงก็เดี๋ยวไปมาเป็นผู้ใด
เออคอยละพ่อใหญ่ไก่เป็นจังไหนหมู่บ้านนี่หมู่เจ้าหมานบ่
ว้ายหมู่บ้านนี่เล่นให้โลกไฟหมานข้างขนาดวะ
ที่
เออ
อันประมาณจะลอยเนี่ยละลอยเสียเงิน
โอ้ยมันก็บ่เป็นตาหมานพวกดอกอีลอยแม่นเหรอมึงเป็นผู้ลงแม่มึงเป็นผู้จับกินนั่นน่ะ
สวัสดีค่ะ อาควงเป็นเจ้ามือใหญ่ อาชีพมาเปลี่ยนไปเพราะดิฉันเป็นเสียนเฮโล เล่นจนมีทุนเอามาสร้างเนื้อสร้างโตไทยบ้านเขาเรียกไฮโซจะมีไฮโลฉันนี่ยืนหนึ่ง
เอ้า โอ้ เปิดโตยิ่งใหญ่ข้างน้ำมึงเนาะโอ้ยหมวกกันน็อกกับว่าถอดออก
ใส่หมวกกันน็อกมาคอยว่าเป็นผีบ้า
ไม่ได้เป็นบ้าใส่มากันน็อกจ้า
รถมอเตอร์ไซค์เจ้าจอดไว้ใส่บัดเนี่ย
ฉันเดินมา
เอา
เอา
มาเล่นไฮโลกับมวนก็เลย
เออธรรมดาละมากวันมากยินตัวลูก
แม่จ๋า
ปูลงปูลง
มาหลัง
อีแม่
เออ
อันเล่นไฮโลมือนี้อีแม่น่านักหนูเด้อ
มาหนังก็ดู
แม่น่านักหนูเด้อ
เอานักอีหยังละบาด
แม่น่านักหนู
เอานักแม่มึงหนัง
แม่ย่ายักหนู
โอ้ยเนาะ
ยักกับว่ายักนะอีปอบมึง
มันก็เป็นตาแม่มึงอยากปวดอีลอย
กูออกกูออก
จ้า
มึงกะลงมองมันหมันคือจังมูตูคือจังแม่มึงแน่
เอากระหูไปหูมันเหรอพ่อเยเชีย เจ้ายาคอยไปเมื่อวานนี้เจ้าคือว่าจ่ายคอย
โอ้ยมันก็เลี้ยงของมือบ้านมันบ่แม่นเลี้ยงมือนี่กูไม่จ่ายแล้วมีปัญหาไหม
เอา เอาขี่กวงหัดก้อนพิการเอาไปยังนี่เนาะ
กูว่าได้โกงกันยังมาเลี้ยงมือบ้านกันเลี้ยงมือบ้านเลี้ยงมือนี่ก็กูว่าจ่าย
เอาใจมาท่านแม่มันบ่มีแม่
เถียงกันหาพ่อบางทีกูจะฟังลูกไฮโล
แทงเสียค่ะแทงเสีย
เอาแท่งเสียจะไหนพอเป็นสีกุ้งไก่อ่ะ
อันเจ้ามือตั้งหนาซีเด้อ
สั้นไหมล่ะสั้นเลย
ตั้งหนาซีให้ลอยเนี่ย
รับเสียยายเลย
คืองามแท้ ว้ายดังดี
เบิ่งเด้อเสี้ยนสีลงมาเนี่ย
เอาไฮโลเมนเลยมาหอนคือหมาเถอะ
จังมา เบิ่งเสี้ยนสีลงมาเนี่ยโต๊ด5 6แล้วก็เต็งต่ำ
ไว้
ว้าย เทียนจะไหนสิไปโลกจังสันแม่มึงสิโต้หาหกเขาก็เต็งสูงกูตัว
ยังมาลงแบบเสี้ยน
เจียนกับเจียนหูขี่หูดากดอกไฮโลมันสั่นแห้งป่านนี้มันสิไปเรื่อยกับต้น43พุทธเนาะ
43นี่ยากเด้อ
นี่
เขาว่าติ่งได้ขี่รถโตแต่ยางแม่สิยางมาติ่งหาพี่ดอก
โอ้ยคือมาลงทุนบัดนี้
มาลงดอก
อ้าวนิ่งแล้วก็เปิดยาย
เอาเปิดพ่อยังไกลเปิดนะ มันหมานเด้อ
4
หา
5 6
เนี่ย บอกแล้วว่ายัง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 
มา
ติ่งหาคอยติ่งหาคอย
ปวดเมมันอีก
สั้นอีกสั้นอีก
เอาเห็ดไหม
สั้นอีกสั้นอีก อย่างดีค่ะ
อุ้ยข่อยฟังแล้วจังไหนกันนะเพิ่น
เอาอย่างแบบพ่อยังไกล
ข่อยเต็งตำหมดเลยเนี่ย
โอ้ยข่อยคักอยู่ติ่งตำเจ้าก็ลิ้นเบิ่งซะก่อน
เร็วมาเร็ว
หวานเปียก
ตำอีหลีแบบนี้ตำ
หานั่งเล่นยุ่ง
เต็งตำพ่อแม่ให้คอยเต็งน้ำเนี่ย
เด้อ
จะหาร้อยอยู่ดอก
เต็งต่ำหมดหน้าตักพร้อมบัตรคนพิการเอานี่
ไปโลกมาต่อไป
เนี่ย
ลงน้ำ
คันห้าเขากินมึงสิได้เป็นคนพิการเพราะอีหามึงเอาบ้านขึ้นไปลงแต่เงิน
อ้อมไปเด้ออ้อมไปเด้ออ้อมอ้อมอ้อมไปทางกู
ลิ้นมึงจะบาดก็นะกูว่าคัก
เดี๋ยวอย่าลิ้นแห้งมันสิเปลี่ยน
เปลี่ยนหลดเปลี่ยนมาเป็นตำน่ะ
อ้าวนิ่งแล้วไปนิ่งแล้วไป
นิ่งแล้ว
นิ่งแล้ว
นิ่งแล้วก็เปิดให้กันเบิ้ง
เอาเปิดพ่อยังไกเปิดเด้อเปิดตำเด้ออย่าเปิดสูงเด้อ
เอาเปิดเปิดออก
2 3
กินเรียบ
เอา กินเรียบจะไหนให้โลออกตามมุงข่อยได้ได้แม่
เออ
เอาเจ้าผู้ไหนมาผู้ไหนมา พูดใจเจ้านี่ ผู้ใดมาเล่นไฮโลอีกผู้บอกจังไหน
จับมันอีลอยอีลอยมึงจะไปไหน แม่มึงเจ๊ครับ ไปแม่มันไปมา
โอ๊ย แม่มึงเอ้ย มาเอากระตา
ตาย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 เฮ้ยเอาใจเอาแงนยังไงเนี่ย ความตัว
โอ้ยตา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 ยโอ้ย บอกกันอ้วนแกเดี๋ยวมาแลนไว้ตายมันเถอะ มึงถ้ากูจับได้นะกูจะเพิ่มข้อหาได้นะจะบอก
แม่มึงเอ้ย
เอา
จับได้บ่บอกอ้วนไหมจ๊ะ
โอ้ยผมจับก็ได้ครับบอกกันอ้วนแลนไว้ไว้ครับ แล้วผู้หมวดเนี่ยครับสองแม่ลูกจับได้ปะครับ
โอ้ยจับอีลอยปั่นจับกบมาจับก็บ่ได้โดดดงดงอยู่
อีหยังล่ะผู้หมวด
เอา ฤาษีต้องหันเหม ไปถามเพื่อนหาเพื่อนเห็นสุนัขแล่นไก่ไปดี
เออไปไปไป
ว้าย บัว ปู
บ่เห็นได้ซุ้มเรียนหนีแล้วน่ะนะ
คือว่าได้ถามมาจังได
จังมาดิเหรอ
สูมานำจับซุ่มเหรียญให้โลแม่นบ่
ว้ายเพิ่นคือหูจัก
เพิ่นคือหูจัก
อีอันหนึ่งอ้วนอ้วนเป็นเจ้ามือให้โลผู้มาสั่นแม่นบ่
ปุ้ยคิว
อีกสองอีหนึ่งเถ่าเถ่าขาสันสันกับลูกมันขาลอยเปียงยางเดือเดียงเดียงขาแม่นบ่
ว้าว
ป่านตาเห็น
ปานตาเห็น
มันมีอีกบักอันนึงแล่นไกลไปนี่นะบักอ้วนอ้วนนั่นน่ะ
ยังอยู่บักหนึ่งมันยังอยู่บักอ้วน
แต่ว่าหน้าตามันนี่ดีดีหน้าตาดีตัวบักเนี่ย
เอามันไปมันเป็นรูป
มันแล่นหนีไปทางพูนพุ่นละ
มันเป็นรูปลักษณ์จะไหนล่ะปู
เอ้ปูก็เห็นพ่อล่างๆจำท่าทางบ่ท่านได้เดี๋ยวสิหม้อเบิ่งไห้นั่งทั้งในเบิ่งสะก่อนเดี๋ยวปูหม้อเบิ่งไห้เด้อ
แล้วจื้อบ่ได้ นบมือเลยเขามาพอพระฤาษีนี่เพิ่นมีตาที่พอถอเพิ่นสิเห็นเบิดเพิ่น
สาธุ แม่นครับผม
มันสิไปไสมันสิไปบ่รอดว่าถอ
เลยสิหูว่าโจรอยู่ทางไหน
นะ เราสิเห็นเลยว่าซุ่มเหรียญไฮโลไปจังไหนเขามาพอเพิ่นจ้า
ต้อง สาธุ
ปากอ้วนอ้วนนี่มันใส่เสื้อลายดอกเสื้อดำลายดอกแดงมันบ่
แม่นแล้วปูคิวคักเลยบาทนี่แม่นแล้วปู
ใส่กางเกงขายาวสีเทาๆแม่นบ่
อุ้ยบาทนี้ให้คิวคักปูเอ้ยบาท
นั่นล่ะสู้ไปน้ำหาจับเอาโลดเด้อ
เห็นแล้วปู
เอ้าสู้เห็นอยู่ใส่
มึงนั่งโคโม่หมาจะดีเด้ นะ
ผ่ากูหลุดเด้อ
ผ่าไล่มึงหลุดจะโดดแล้วมึงหายจับมัน จับมันเฝ้าเร็ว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 จับมัน มากอดกูให้หาย เร็วเร็ว
ตายเลย
เฮ้ย มันต้องกู
โอ้ยเหยียบน้ำแม่มึง
โอ้ย
แม่มึงไง
ตาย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 
แม่ไอ้แม่มึงเหรอวะ
โอ้ยโอ้ยเมีย ผู้หมวดเจ้าเล่นออกหน้าเจ้าหูจักว่าบอกอ้วนๆมันไปทางไหนครับ บ่ผมถามว่ามันไปทางไหนครับ โอ้ย
ไม่หยัง
เอาออกมาเนี่ย
เอาแม่มึงมาฆ่าอยู่ปากกูเถอะ
ฟังก็บ่รู้เรื่องเว้ยจะบอกอีหยัง
นี่อะไรกับบ่มีไอ้ป่านนี้
เจนเจเจเลนเจเจเลนเจนเจเจเลน
ต้องจับ
เจนเจเจเลน
ไป
เจเจเลนเจนเจเจเลนว่าสิไรลืมอายบ่วางไว้ลืมลาย ป้าบ่ไงขลินไส้บ่เปลี่ยนมาว่าไงให้แก้ภัย
จอดจอดจอดลงลงลง
ลงจังไอ้มูเจ้าน่ะตัวลงข่อยเป็นผู้สั่นไหม
ว้าย ไม่หยังล่ะ
นี่นะเจ้ามือไฮโลครับคักเด้อ
แม่นบ่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จะไปไหนแล้วครับ
อันสิไปประชุม
เป็นอะไรจะไม่จะไปประชุม
มันเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ
และกระเป๋าอะไรครับ
อันกระเป๋าเอกสารค่ะ
ไม่มีสิ่งผิดกฎหมายเจ้าหน้าที่ขออนุญาตตรวจค้นนะครับไป
แล้วตรวจเจ้าคนฉันตัว
จ่าแหล่ไปเอามา
ครับผม
ฉันที่ว่าท่านคนฉันสาวนี่ฉันนกฉันหวานเจ็บตัวฉันว่า
เอามา อย่าขัดขืนเจ้าพนักงานดึงมา ค้นดูมันมีอะไรในนี่ นั่น ชัดเจนเลยฝาไฮโล
ว่าเมียนขาดความเข่าหน่วยมันหลุดเสียใจหมู
กองข้าวอะไรวะ เอามาอีก นี่จานไฮโล
ว่าเมียนค่ะนี่แหละขวยไล่ข้ามสิไปมอบให้ผู้ว่า
ไล่ข้าม เอาละหลักฐานชัดเจนเลยคราวนี้ แปลนไฮโลชัดๆเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะนี่แหละเอกสารจะไปเสนอโครงการงบน้ำท่วม
โครงการงบน้ำท่วม
ค่ะ
แล้วมันจะไปเสนอยังไง
ฟังนะฉันจะอธิบายให้ฟัง
อธิบายมา
หมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามนี่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ
ลุ่มต่ำ
พื้นที่ลุ่มต่ำ
หมู่สี่หมู่ห้าหมู่หกนี่เป็นพื้นที่ราบสูง
พื้นที่ราบสูง
ลาบสูง
หมู่เยาว
ว้าย
อะไรหมูเอี่ยว
อะไร
ฮะ
หมู่หนึ่งกับหมู่สี่นี่เป็นพื้นที่เสี่ยงค่ะ
เอาล่ะมันเสี่ยงแล้วมันเสี่ยงยังไง
ว่ามันเป็นพื้นที่สีแดง
พื้นที่สีแดง
ถ้าหมู่หนึ่งถึงหมู่หกน้ำท่วมนี่ต้องย้ายไปอยู่ที่หมู่11ไฮโล
ว้าย
หมู่11ไฮโล มันเป็นยังไงหมู่11ไฮโล
ลงทุนหน่อยๆได้หลายๆค่ะกันเป็นทหารกระจับกินเบิดค่ะ
แล้ววันนี้ได้ไหมวันนี้
เมื่อไหร่บ่เสียกับยูเทิร์นกันมามีอย่างเงี้ยฉันขอโทษนะคะฉันฟัง
จับมันจ้าเนี่ย
หยุดเดี๋ยวนี้
ป้าที่เธอ ดึงเอาของกลางมา ดึงเอาของกลางมา เร็วๆ
ดึงให้แห้งแม่ไปหยัง ดึงมันมา ว่ากูไหม ไปโดดน้ำมันเห็นหยัง ดึงให้แห้ง ดึง แม่มึง
ไปทางไหน มาสอนมาสอน
เร็ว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  โอ้ย มึงพากูขี่แม่มึงยังถือเอาแล้ว แม่มึงเอ้ย
อีลอยแล้วแล้วผม
แม่ ปลอมตัวแม่ปลอมตัว
มึงไปได้ชุดมาจะใส่ลอยมาเห็นคือแท้
ได้มาแต่อเมริกา
โอ้ยอเมริกาพุติลูก
อเมริกาละสิน
จะเอาอีหามึง มาเห็นคือจะลอยอีสันขนมึงก็ได้ลอย โอ้ยบัดนี้แหละตำรวจจับเข้ามาได้แท้ลอย มา เอามาเสียงห้องคือเป็นไก่ง่วงอีหามึง
มันเป็นลูกผสม
มาจะเร็วลอยคอยยางมาจะเร็วละ ยางมาจะเร็วลอยกูจะพามึงไปรีตำรวจ เอา เฮ้ เฮ้ เช้าอีหามึง
ไม่อย่างแม่
มึงจะยางลอยตำรวจเขาที่จื้อได้
เอาพยางลอยจังไหนข่อยเป็นลอย
อีหามึงเอาจังสีเด้อขันหาตำรวจมามึงจะยางเหรอ
เอาพยางให้เฮ็ดจังไหนแม่
มึงก็นั่งอยู่ซื่อๆตัวอีปอบมึงมาเราเร็วมาดีพี่
โอ้ย แม่มึงเอ้ย
ตำรวจมา
เลียนอ้อมที่อ้อมแดน
มาดีอยู่พี่
โอ้ย
กันยังจับมันพอได้อยู่กว่านั้น
นั่งตรงนี้
โอ้ยผู้หมวดเอ้ย
อย่ายางนะลูก
ถ้าจับผู้ไล่บ่ได้นะนายไงนี่ไล่เขาออกแท้ๆนะครับ
ไหวว่าอะไรตัวว่าจักรยานขาดกันยังดึงมันบ่ได้ไหม
มันมีแผนคักว่ะ
เอ้า
โอ้คนสั้น
ไปถามยายแล้วเบิ่งยายเปียงหาเราเห็น
เออครับ
โอ้ยเจ็บว่าเมีย สวัสดีครับยาย ยายสวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีค่ะ
เอ้ามายืนให้หยังล่ะวะ
อันแม่มาเลี้ยงนก
เรียกนก
จ้า
นกอีหยัง
นกจอกเทศ
ผมไม่เชื่อ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต
อุ้ยผมเชื่อแล้ว อันนี้ดอกยาย
ไปก่อนเนอะ
เจ้าหน้าที่มาสิมาถามทางก็ดอกว่าเห็นซุ่มเล่นไฮโลเล่นไก่ไปนี่บ่ สองแม่ลูก ผู้แม่มันสิด่าแอกๆได้ยาย ผู้ลูกมันเสียขาแล้วลอยตัวใหญ่เห็นบ่
อันบ่จ้า
ห่วย ถามซื่อๆคือส่งสั้นแต่ละวะ
โอ้ยแม่ปวดขา
ไปเฮ็ดยังมาจังสิปวดขา
ไปดำหน้าโลกา
ดำหน้าโลกาซื่อๆก็สิปวดขา
บ่ปวดจังไหนแม่ไปเตะไม่หามกามันหลบลงมาเลยเตะสารบา
ซัวปะนี่กะมีติจ้า
ว่าชวนดอกจ้าผู้เฒ่าบ่มื่นตาย่างไปใช้มาใช้กระเสือชาชา
เอาลูกหลานไปใส่เบิดละวะ
อันหลานบ่มีลูกผู้เดียวมันเป็นรอยสารบา
ว้าย
อันนั้นว่าแมนเด้อค่ะมันเป็นบ้า
เป็นร้อย โอ้เป็นตะลี่โตนแต่ละวะ
เอ้ยจ้า
ให้ข่อยเว้าน้ำแน่สละอา
เออจีเบ้าหยังกะว่ามา
เจ้ามาแตะบ้านใด
สลาแม่กูจ้ะ
เอาเรา
เอาไม่หยัง
ไปเลย
คืออย่างนกกระจอกเทศเรา
จังว่า
กุศลามา
เออแต่ยังมันสระอาแม่มึง
เจ้า เจ้าบอกสระอาเนี่ยบอกไหนบอกสระอาบอกนั่นเป็นหมาเด้อ แม่นบ่จ้า
โอ้ย
โอ้ยจ้าจะได้ก็เป็นหมวดไม่ใช่ห้า
จ้า
เอาสระยายเอาไม่อย่างไรเจ้าหน้าที่ก็ถามซื่อๆเด้อเออคันบริสุทธิ์ใจบ่เห็นหยังแล้วก็แล้วไป
จ้า คุณตำรวจ
ไม่หยังยาย
คุณตำรวจอย่าจับแม่
บ่ได้จับถามซื่อๆยายถามทางซื่อๆ
โอ้ ยอย่าจับแม่
บ่ได้จับยายถามทางซื่อๆ
อย่าสูดแม่
แม่มึงแม่น้ำหยังล่ะยาย
โอ้ยขอโทษนะคะแม่เหี่ยวแตก
โอ้ยธรรมดาเราผู้หมวดผู้เฒ่าสายยุ่มก็ดีครับ
โอ้ยไปไปไปยายถ้าถามตอนนี้ก็เหี่ยวแตกโอ้ยจะมาหล่นเวทีไป
จ้า ให้ไปแล้วมันบ่ค่ะ
ไปยายไปไป
ไปลูกเมียนะลูก
นกเจ้ามันหิวเงี้ยจนว่าสั้นผู้ตัวไปเกียเงี้ยนะไป
จ้า ขอบคุณหลายๆเด้อเจ้าหน้าที่เอ้ย
เออไปโอ้
ธรรมดาเราผู้หมวดผู้เฒ่าบ้านหนองหญ้ารังกานี่หุ่นจะทำมาหากินซอยกันตัวครับ
คอยยางมาละ
โอ้แล้วคนเนี่ยเลี้ยงนกกระจอกเทศได้ขายหอดไข่ส่งต่างประเทศขายมาสันเถอะ ก็ถือว่าจะอะ
หยุด ถอยหลังมาเบิ่งกันนะ
ไปยัง หามึงอย่าลอย อย่าลอย อย่าลอย
เอา มา ป้าจิโท
ย่างดีๆนะเป็นยังลูก
ไม่หยังหลักขามาจริงจีหัน ยาย
อย่า
เจ้าคือมีพิรุธแต่ยาย
โอ้ยคุณตำรวจ
ไม่หยังยาย
ตำรวจอย่าจับแม่
บ่ได้จับถามมึงซื่อๆยายหาหนาเบิ่งกันนะ
อย่าจับแม่
เป็นหยังยาย
อย่าสูดแม่
ห่วย เอา ไม่หยังล่ะจ้า ไม่ยังยาย
เฮ้ยขอโทษนะจ๊ะแม่ขี่แตก
ผู้หมวดครับ ขี่หลีครับ
คนหยังสิมาขี่ง่ายขี่ได้มันบ่แม่นยายเป็ดทั่วอะไรจ้าเอ้ย
โอ้ยขี่หลี
มันบ่แม่นคนสิมาขี่ง่ายขี่ได้ปานนี้
โอ้ยขันบ่เสียกับซีเบิง
แม่มึงเอ้ยขี่อีหลี ยาย
จ้า
ขี่เจ้าจางจางเลยยาย
จ้า
ไม่มาความหน้าความตาดีแท้ยาย ดึงออกเบิ่งกันหน้า ที่โทษ
สวัสดีจ้า
ได้เลยจับตัว
ครับผม
ยายจับแม่ถอดแม่เด็ดตา5 บาท 10 บาท
มาเรื่องเดียวก็เอา
โอ้ยตำรวจอะไรเนาะ
อีไรลูกสาวเจ้าไปทางไหน
อีลอยมันบ่อยู่หรอกค่ะมันไปแล้ว
มันสิไปใส่ไปได้น้ำก้นเจ้าบ้างหัน
มันหนีแล่นไปทางคุณละคุณตำรวจ
อย่ามาตัวมันสิไปใส่มึงก็ได้
ตัวจะไหนอีฉันว่าตัว อีฉันว่ากาแม่จะเทียดอกตำรวจ
อีนกกระจอกเทศว่าอีโทษ มึงยางมึงกันนะ
ตั้งใจนะลูก
ยาง โอ้ขาสั่นเทียเทียนะมึงเนาะ ถอยหลัง เอามึงก้าวออกวะ
โอ้ยแต่มาเดินหนากับพ่อแห้งแล้ว
เดินนะ ถอย
โอ้ยมึงก็ตั้งใจนะลูกเอ้ย
ปาดจีโท มันเป็นผู้ใดอยู่ในหุ่นนกเหรอ โอ้ หักมึงเนาะ เบิ่งกันนะมันเป็นไผเหรอ
จ้ะ เจ้ามาแต่บ้านใด
โอ้ย
ปาดจีโท
ไปถามเขาดู
จับตัวไปนั่งป้าตัวความตัวมันกำลังฮอลลีวูดมึงเด้อ ได้แหละแกมือมา
ครับ ครับผม
เอามาสองอันเด้อผู้ได้สองคน
ครับผม มาแล้วครับกุญแจครับ
เอามาอันเดียวจังไดผู้ได้สองคนไหม
โอ้ยผมหาเบิร์ดโซนอแหละครับนี่อันเดียวนี่แหละครับ
มีอันเดียวจังไดเทิงตู้อยู่เทิงตู้เทิงตู้
ทั้งตู้ผมกระโจกไปแหละครับแต่ว่าพ่อแจกันครับ
เอาแจกันออกมาที่หลังแจกันเป็นสีอันหัวที่ไหนจ้า
โอ้ยขันเป็นแบบนี้ผู้หมวดก็หูจักเตรียมมาได้ที่ละครับ
เจ้าเตรียมมาให้คอยเจ้าเป็นลูกน้องคอยจ้า
เจ้าน่ะละเตรียมมา
เจ้าต้องเตรียมมาให้คอยได้
เจ้าน่ะละเตรียมมา
เฮ็ดว่าเถือ
เจ้าน่ะละเตรียมมา
โอ้ย อย่าเถียงกัน
ไม่ยัง
ปึกแม่มันถลอกมันฉลาดไปย่าไปตั้งด้านเอาเงินคนละตีถูนั่น
มันเป็นนา
ไม่นั่งว่าคุณแจมือมีอันเดียว
มีอันเดียว
ผู้ใดไม่จะคน
สองคนเจ้ากับอีลอย
นี่มานี่คอยจีเฮ็ดให้กุญแจมืออันเดียวผู้ใดสองคน
แม่น
เจ้ากัใส่ผู้ละแขนสัตว์เอาแขนนี่มาจังชีใส่จังเชีย
ใส่จังซี่
อีบอกนึงกเอาแขนมา เนี่ย นี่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 โอ้ยฉันน่ะมันใส่ยากแม่มันถึงนี่ใส่จังชี มันก็เลี้ยวตัวจ้า
โอ้ยคือสลาดกับผู้หมวด
เอ้ากุญแจมือไปไขออกไปทางไหนยาย
อยู่น้ำข่อยพี่แล้ว
เอาหมวด
จับมันทำไม
ป้า โอ้ย หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ได้แล้ว
อ้าฮ่า
ดึงมันดึงมัน
รอยยิ้มเสียงประเมินเป็นกำลังใจทีมตลกสารบันเทิงศิลป์ครับบิกกี้